ปริญญาโท SMT ม.รังสิตจัดงานสัมมนาครั้งใหญ่ปลายปีขนทัพผู้บริหารระดับประเทศและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกว่า 17 ชีวิตภายใต้ธีม Trend โลก Trend อนาคต พร้อมพุ่งทะยานเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลก Digital Transformation วันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา หลักสูตรปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีสื่อสังคมรุ่น 13 มหาวิทยาลัยรังสิต โดยมีงานสัมมนาขึ้นในครั้งนี้ณศาลาดนตรีสุริยเทพมหาวิทยาลัยรังสิต
รู้สึกยอดเยี่ยมมากครับ เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับ นักศึกษาเราได้เรียนรู้จากของจริงนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งหลาย ๆ ท่านนี่ก็เสียสละเวลามานะครับ เป็นที่รวมของหลาย ๆ ท่านที่มีชื่อเสียงในวันนี้เลยครับ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากครับ ทางเราก็ประทับใจครับที่เด็กได้เรียนกับ ผู้ประสบความสำเร็จของจริงนะครับ คือเราอยากให้เด็กเรียนรู้ถึงความจริงมากยิ่งขึ้นครับ เรียนรู้ว่า ไม่ใช่เรียนรู้แล้วความรู้ก็เป็นเรียนไป เรียนไปแล้วมันก็ไม่ได้พัฒนาอะไร ลองสังเกตดูนะครับ เด็กเรียนตั้งแต่ จบเราเรียนอนุบาลกันเผลอๆ6 ปีแล้วป.1 ถึงม.6 นี่ก็อีก 12 ปีแล้วนะครับ เรียนกันมากกันมาย แล้วก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จกัน เพราะฉะนั้นเราอยากให้การศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เป็นการนักศึกษาที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ประสบความสำเร็จได้จริง สร้างอนาคตได้จริง ร่ำรวยได้จริงนะครับ ผสมผสานกับความเป็นจริงที่ในโลกแห่งความจริงกับทฤษฎีให้ได้ครับ บางทีเราก็มีหลักสูตรเช่น 1 ปีจบนะครับ ก็เป็นการที่เราเอาวิชาที่สำคัญสำคัญเป็นหลักให้เด็กเรียน ไม่เสียเวลายาวจนเกินไป เพื่อเด็กเรียนเสร็จ จะได้ไปใช้เวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ หลักสูตร 2 ปีเราก็มีนะครับ เรามีประมาณ 30-40 หลักสูตรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิชาการ ในแต่ละศาสตร์ครับครับ เราเชื่อมั่นในคุณภาพของมหาวิทยาลัยรังสิต และเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ในทุกประเด็นนะครับ ในทุกเรื่อง และเราคาดว่าเมื่อ น้องๆหรือท่านที่มาเรียนกับเราแล้ว อยากให้ได้ความรู้แล้วกลับไปคุ้มค่ากับสิ่งที่เรียนมา เอาไปใช้ได้จริงครับ